สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ มาทักทายกันนะครับ แล้วก็มีเหรียญมาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวลองรับชมดูนะครับว่า พอที่จะซื้อได้หรือเปล่านะครับ ราคาเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันนะครับ <coughs> ท่านที่ต้องการจะซื้อเหรียญนะครับ ติดต่อทาง ไลน์ เท่านั้นนะครับ ไลน์ ไอ ดี ที่ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ สลาลมแปดแปดแปดหรือว่า ไลน์ แอดก็ได้นะครับ ติดต่อ ไลน์ นี้คือผมจะตอบกลับได้เร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมมีเหรียญห้าบาท <coughs> อันนี้ขายเหมาเลยนะครับ ห้าบาทเรือหงส์ปีสามศูนย์นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ อาจจะมีคราบบ้างนะครับ แต่ก็คือไม่ไม่ไม่ทุกเหรียญนะครับ แค่บางเหรียญนะครับ ก็ปีสามศูนย์นะครับ สภาพผ่านการใช้งาน นี่นะครับ ทั้งหมดหกสิบเหรียญนะครับ เป็นปีสามศูนย์หมดเลยนะครับหกสิบเหรียญ นี่นะครับ ก็ดูดูคร่าวๆนะครับ <coughs> เนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ <coughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกสิบเหรียญนะครับ ก็คือ ขายแบบ <laughs> ขายแบบขายขายราคาเบาๆนะครับหกสิบ ขายเหรียญละ สิบสองจุดห้า นะครับ ชุดนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท ค่าส่งห้าสิบนะครับ ผมซื้อเข้ามาก็เหรียญละสิบบาทแล้วนะครับ เป็นเหรียญที่แบบ ก็ยังพบเจออยู่นะครับ บางคนก็บอกหาง่าย บางคนก็บอกหายาก แต่ก็คือ เหมือนผมทำรับซื้อแนวเนี้ยผมก็จะช่วยซื้อนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เหรียญหลักๆ ก็ซื้อมาเหรียญละสิบบาทแล้วนะครับ ก็ขายออกนะครับ เหรียญละ สิบสองจุดห้า นะครับ ชุดนี้หกสิบเหรียญเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ค่าส่งห้าสิบ นะครับ มีค่าจัดส่งห้าสิบนะครับ เป็น ผมจะส่งแบบ <coughs> ส่ง อี เอ็ม เอส อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่าส่งห้าสิบนะครับ แล้วก็มีเหรียญสองบาทนะครับสองบาทปีห้าหนึ่งสีทอง นี่นะครับ อันนี้ขาย ร้อยเหรียญเลยนะครับ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งาน ร้อยเหรียญ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็คือตก ตกเหรียญละสี่บาทห้าสิบนะครับ อันนี้ผมซื้อมาก็สี่บาทแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือช่วยซื้อเหมือนกันนะครับ เหรียญช่วยซื้อเหมือนกัน เหรียญสองบาทปีห้าหนึ่งนะครับร้อยเหรียญผ่านใช้นะครับร้อยเหรียญสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ <coughs> แล้วก็มีสีเงินนะครับ สีเงินปีห้าศูนย์ สีเงินปีห้าศูนย์ผมมีสองถุงนะครับ ถุงละแปดร้อยนะครับ เฉลี่ยแล้วเหรียญละแปดบาทนะครับ นี่นะครับ สีเงินปีห้าศูนย์จะราคาดีกว่า แล้วก็จะกระแสดีกว่านะครับ มีสอง มีสองถุงนะครับ <coughs> ถุงละหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ราคาแปดร้อยบาท มีสองถุงนะครับ แล้วก็มีเหรียญสิบมาแบ่งปันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หกชุดนะครับ <coughs> หกชุดนะครับ มีเหรียญสิบปีสี่หนึ่ง หนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็สิบปีสี่สอง สองเหรียญ เป็นตัวติดหมดเลยนะครับ พอดีผมผมกันเหรียญไว้นะครับ ตอนแรก อ่าไม่ได้ลงขายทั้งหมดนะครับ เพราะว่ากลัวเหรียญจะไม่พอนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องแบบ เผื่อเช็คพลาดนะครับ ว่าใครใครจองใครไม่จองอะไรแบบนี้ผมก็เลยต้องกันเหรียญไว้ อันนี้สรุปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเหรียญแล้วก็เลยมาทำคลิปขายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหรียญสิบปีสี่หนึ่ง หนึ่งเหรียญนะครับ ปีสี่สอง สองเหรียญ แล้วก็ปีสามสี่ สองเหรียญนะครับ ชุดนี้ห้าเหรียญนะครับ เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยนะครับ อันนี้ร้อยยี่ สามห้า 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 สามห้านะครับ ชุดนี้สองร้อยหกสิบบาทนะครับ เดี๋ยวผมคิดดูก่อนไม่แน่ใจว่าคิดผิดหรือเปล่านะครับ หนึ่งสองศูนย์บวกสามห้าบวกสามห้าบวกสามห้า อ่าสองร้อยหกสิบบาทนะครับ ห้าเหรียญ สองร้อยหกสิบบาท มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกชุดนะครับ นี่นะครับก็มาแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเหรียญหมดแล้วนะครับมีตามรายการเลยนะครับห้าบาทเรือหงส์สองบาทปีห้าหนึ่ง สองบาทปีห้าศูนย์แล้วก็ชุดนี้นะครับห้าเหรียญสองร้อยหกสิบบาทมีหกชุดนะครับก็สั้นๆนะครับคลิปนี้ สั่งเหรียญก็ทักทักไลน์ไลน์นี้นะครับจะตอบกลับเร็วกว่าไลน์อื่นๆนะครับก็ลองลองลองทักมาดูนะครับเหรียญไม่พอต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเหรียญมีน้อยก็จะพยายามหามาเรื่อยๆนะครับราคานี้ก็ ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ